สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้โปรแกรม Microsoft Word ในขั้นพื้นฐานนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้การแทรกครับ การแทรกจะมีอยู่สองประเภท และแบ่งออกเป็นอีกสองหมวดหมู่นะครับ ประเภทแรกที่ผมจะสอนคือการแทรกวัตถุนะครับ เริ่มจากเรากดมาที่แทรกครับ แล้วเราเลือกที่รูปร่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีวัตถุมากมายและหลายการใช้งานนะครับมันจะมีหลากหลายมาก เราต้องการใช้วัตถุตัวไหน เราก็สามารถคลิก ไปที่ตรงนั้นได้ ผมจะใช้เป็น ตัวลูกศรนะครับ กดคลิกไปที่วัตถุต้องการ แล้วกดลากนะครับ แล้วกดปล่อย โอเค วัตถุวัตถุเนี้ยสามารถเปลี่ยนสีหรือ ขนาดได้ และสามารถเปลี่ยนเส้น ของมันได้นะครับ ขั้นแรกการเปลี่ยนสีอย่างแรกนะครับ ผมต้องการให้วัตถุนี้เป็นสีส้มครับ คลิกไปที่วัตถุเลยครับ แล้วก็เลือกสี คลิกไปที่สีครับ นี่คือการเลือกสี ขั้นอย่างที่สอง การเลือกเส้น ขอบนะครับ เรา มันจะอยู่เยื้องมาจากการเลือกสีครับ เรากดไปที่ ตรงนี้ เราเลือกสีที่ต้องการให้มันเป็นสีของขอบครับ แล้วก็กดเลือก เราสามารถเลือกขนาดเส้นขอบได้นะครับ ให้เรา ชี้เมาส์มาที่ความหนา แล้วเราก็เลือกความหนาที่ต้องการครับ ผมเลือกเป็นขนาดนี้ โอเค และ การ เราสามารถ ที่จะปรับขนาดของวัตถุวัตถุนี้ได้ครับ โดยการ ชี้เมาส์ไปที่มุมใดมุมหนึ่ง คลิกซ้ายแล้วก็ลากครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนทิศทางก็สามารถทำได้ โดยการใช้เมาส์คลิกไปที่ไอ้ชี้ไปที่ด้านใดด้านหนึ่ง แล้วก็คลิก แล้วก็เลื่อนไปด้านที่เราต้องการครับ โอเค นี่คือการ แทรกรูปทรงครับ อย่างที่สองที่ผมจะสอนคือการแทรกรูปภาพ การแทรกรูปภาพมีสองแบบครับ การแทรกรูปภาพแบบที่หนึ่งคือการแทรกจาก ตัวอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ การแทรกแบบที่สองคือการแทรกจากอินเทอร์เน็ต การแทรกแบบแรกสามารถทำได้คือแบบ สามารถทำได้โดย การชี้เมาส์ไปที่รูปภาพ ตรงนี้ แล้วเลือกอันแรกครับ กดเลือกไป แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการได้เลยครับ ผมเลือกเป็นรูปนี้ แล้วกดไปที่แทรกครับ ผมเลือกรูปภาพรูปภาพนี้ปุ๊บ ทุกคนเห็นไหมครับ มันไม่สามารถที่จะเลื่อนได้ แต่ก็สามารถปรับขนาดได้นะครับ แต่ไม่สามารถเลื่อนได้ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย ทุกคนก็จะเห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงที่เมาส์ผมชี้ คลิกเข้าไปเลยครับ ให้ทุกคนเลือกที่ตรงนี้นะครับ ปุ๊บ อ่า และนี่เห็นอะไรไหมครับ มันก็สามารถเลื่อนได้แล้ว ให้ทุกคน ถ้าทุกคนต้องการให้ภาพเนี้ยมันใหญ่ไป อยากให้มันเล็กลงกว่านี้ ชี้เมาส์ไปที่มุมครับ มุมสุดเลย มุมใดมุมหนึ่งก็ได้นะครับ กดคลิกซ้าย แล้วก็เลื่อน ปรับขนาดที่ต้องการเลยครับ ผมเอาขนาดนี้ แล้วก็เลื่อนเก็บไว้ตรงนี้ โอเค การแทรกรูปภาพแบบที่สอง การแทรกจากอินเทอร์เน็ตนะครับ กดมาที่แทรกเหมือนเดิมครับ เอาเมาส์ไปคลิกที่คำว่ารูปภาพตรงนี้ครับ กดไปที่อันที่สองเลยครับ ปุ๊บ อ่า มันจะมีรูปภาพหลากหลายให้เราเลือกนะครับ ถ้าเราหาจากตรงนี้ไม่เจอปุ๊บ เราก็สามารถพิมพ์ได้ที่ตรงนี้ครับ ตรงที่เมาส์ผมชี้อยู่ตรงนี้ อ่า ผมต้องการเป็นรูปเครื่องบิน ผมคลิกไปที่เครื่องบินครับ อ่า ผมจะเลือกเป็นรูปภาพรูปภาพนี้นะครับ แล้วกดไปที่แทรกครับ ปึ๊บ อ่า ทุกคนเห็นอะไรนี่ อะไรนี่ไหมครับ มันเป็นเหมือนภาพแรกเลยครับ ไม่สามารถขยับได้ ให้เราทำเหมือนเดิมครับ โอเค เนี่ย ขยับได้แล้วครับ อ่า ต้องการให้ขนาดมันเล็กลงก็ทำให้มันเล็กลงได้ครับ โดยการเลื่อนเหมือนเดิม โอเค ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ